ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือน แอบเข้ามือถือคนอื่นอย่างไม่ระวัง อาจมีความผิด การแอบเข้าโทรศัพท์ของผู้อื่น หรือเข้าใช้งานสื่อโซเชียลมีเดียของผู้อื่น หรือการแฮ็กเข้าไปโดยมิชอบ ที่ถือเป็นพื้นที่ข้อมูลส่วนตัว จะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตรา ห้า โทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากแอบเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ของผู้อื่น ที่มีการตั้งรหัสป้องกันไว้ ก็จะเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตรา เจ็ด โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของ สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียง หรือใช้หลอกลวงผู้อื่น การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นโดยมิชอบ ตามแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ หากผู้เสียหายได้รับความเสียหาย ก็มีสิทธิได้รับค่าสินไหมทดแทนได้จากผู้กระทำความผิดได้